สวัสดีครับ ATV พัศกรอุดรธานีนะฮะ หลายคอมเมนต์นะฮะทักเข้ามาหาทีมงานของเรานะฮะ รถ ATV ใช้แบบไหนที่จะเหมาะสมนะฮะ วันนี้บ่าวหัวหยองก็จะมาคลายความสงสัยให้พี่น้องเกษตรกรที่กำลังมองหารถ ATV ไว้ใช้งานสักคันนะฮะ อันดับแรกนะฮะ ATV ของเรานี่เหมาะสำหรับงานสวนนะฮะงานของเกษตรนะฮะ บรรทุกของนะฮะเข้าที่ รถมอเตอร์ไซค์เข้ายากๆนะฮะบรรทุกปุ๋ยไปประมาณนั้นนะฮะสำหรับท่านที่มีวัวควายเยอะบรรทุกหญ้านะฮะให้วัวควายนะฮะ วัวควายเยอะมากเดินไม่ไหวต้องใช้รถ ATV อันนี้ก็เหมาะมากเลยนะฮะสำหรับของรีสอร์ทนะฮะรีสอร์ทตัวนี้ก็เหมาะมากสำหรับ รีสอร์ทที่กว้างๆนะฮะเชิงท่องเที่ยวนะฮะตัวนี้กินลมชมวิวพื้นที่กว้างๆนะฮะก็ใช้ ตัวนี้ก็สบายขึ้นนะฮะสำหรับไปกับสาวๆถ่ายวิวทิวทัศน์นะก็เหมาะสมมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับ ATV ของเรานะฮะสำหรับบ้านจัดสรรนะฮะซื้อกับข้าวในหมู่บ้านนะก็มี ATV ไว้ใช้งานสักคันก็ยังดีนะฮะ สำหรับบรรทุกเด็กๆท่องเที่ยวในหมู่บ้านนะฮะบรรทุกพาไปโรงเรียนก็ไปได้หลายคนพอสมควรนะฮะ ท่านไหนนะฮะกำลังมองหารถ ATV ไว้ใช้งานสักคันนะฮะก็ทักเข้ามาสอบถามทีมงาน บ่าวหัวหยองได้นะฮะ 0933590908 นะฮะ วันนี้บ่าวหัวหยองขอฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามทีมงานพัศกรอุดรธานีของเรานะฮะวันนี้บ่าวหัวหยองขอลาก่อนสวัสดีครับ พัศกรอุดรธานี วันนี้บ่าวหัวหยองขอลาก่อนสวัสดีครับ